เที่ยวเมืองนรก ตอนที่ห้าสิบสอง ครั้งที่ห้าสิบเอ็ด วันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขุมที่เก้าตอนพบปะกับเผ่งเต้งอ๊วง ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตัดเป็นกรความว่า ชีวิตคนไม่รอดพ้นประตูผี วิญญาณถี่เป็นละลอกเวียนวนกัน อำนาจราชศักดิ์ดุจความฝันมันขยันมัธยัสถ์สุขกายใจ ผ่านไปแล้วแปดขุม การท่องนรกได้มาถึงด่านที่เก้าวันนี้ จะไปสืบหาความลับจากขุมที่เก้า จะยังเซินเต็มตัวขึ้นดอกบัวได้ วันนี้จะไปท่องชมขุมที่เก้า หนังสือเที่ยวเมืองนรกใกล้ที่จะสำเร็จลงแล้ว รู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูก ถ้าหากว่าได้ผ่านด่านที่เก้าไปแล้ว เจ้าก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้น แต่จงอย่าเพิ่งดีใจก่อนกาลเวลามากนักเลย งานการนั้นหนักหน่วงและหนทางก็แสนจะยืดยาว สมควรที่พึงระมัดระวังในการปฏิบัติดำเนินหนังสือเที่ยวเมืองนรก เมื่อได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเผยแผ่ปลอบเตือนชาวโลกได้แล้ว เมื่อนั้นแหละจะได้รับความดีความชอบอันดับหนึ่ง จงตั้งใจทำดีต่อไปเถิดรีบขึ้นบนดอกบัวเสีย ขอรับคำบัญชา กับผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางได้แล้วครับ ถึงแล้วล่ะ เจ้าลงไปได้แล้ว กับผมลงมาแล้ว เบื้องหน้าฝูงชนแออัดยัดเยียด คล้ายกับว่ามีพิธีใหญ่โตมโหฬารที่จัดขึ้นมาต้อนรับเราอย่างนั้นแหละ ยมประมาณเพ่งเต็งอ้วงแห่งขุมที่เก้า ทราบว่าเราจะมาเยี่ยมชมขุมนี้มานานแล้ว จึงได้จัดการต้อนรับเราแบบพิเศษขึ้น เพื่อที่จะทำการรับขวัญเรา เจ้าเห็นไหมเสียงฆ้องเสียงกลองดังกระหึ่ม เครื่องดนตรีทุกชนิดต่างก็บรรเลงเพลงต้อนรับให้แซ่ดไป เพลงนี้คล้ายกับดนตรีโบราณพื้นเมืองของภาคใต้และภาคเหนือ ก็ใช่นะสิ ได้ยินเขาพูดกันว่า เมื่อมีดนตรีแห่งเทวเจ้า บรรเลงให้ได้ยินแล้ว เป็นนิมิตที่มนุษย์จะได้สำเร็จเป็นเทวดาจะเป็นความจริงหรือไม่ ใช่แล้ว เมื่อมนุษย์ที่บำเพ็ญตนสำเร็จธรรมโดยสมบูรณ์แล้ว จะต้องมีสารมาบอกให้รู้จักสวรรค์ ผู้ที่จะกำลังจะสำเร็จเป็นเทวดา ขณะนั้นในหูจะต้องได้ยินเสียงดนตรีแห่งเทวเจ้า แต่ว่าหากไม่ใช่พวกที่มีคุณงามความดีที่ใหญ่ยิ่งแล้ว สวรรค์ท่านก็ไม่ได้ให้เกียรติสูงส่งพิเศษถึงขนาดนี้หรอก ในเมืองมนุษย์ตอนที่จัดงานมอบรางวัลนั้น ล้วนมีดนตรีบรรเลงขับกล่อม ดังนั้นเมื่อในโลกมนุษย์มีดนตรี บนสวรรค์ก็มีดนตรีสวรรค์เช่นกัน โดยมิใช่คำลวง ถ้าหากว่าตอนเป็นมนุษย์ได้ก่อกรรมทำเข็ญสารพัด ก่อนจะสิ้นใจต้องได้ยินเสียงลำไห้ของภูตผีปีศาจหรือเสียงโซ่เสียงตวน เมื่อเจอสิ่งนี้แล้วอนาคตน่าเป็นห่วงมาก คือเป็นลางแสดงที่ยมทูตจะทำการจับกุมตัว เรารีบเดินไปข้างหน้าเถิด ข้าราชการของขุมที่เก้าได้ตั้งแถวคอยต้อนรับเราอยู่แล้ว คำนับมายังท่านเพ่งเต็งอ๊วง และเทวทูตทั้งหลาย ข้าพเจ้าคือศิษย์ของพระเจ้ากวนอูแห่งสำนักเสียเฮียงตึง เมืองไทตง ได้รับเทวองค์การให้ท่องแดนนรกพร้อมกับอาจารย์ เพื่อแต่งหนังสือ ได้มายังที่นี่ในวันนี้ และได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นอย่างยิ่ง รู้สึกขอบคุณมาก ขอท่านได้โปรดอำนวยความสะดวกให้ด้วย มิต้องท่านหยางเซินรีบลุกขึ้นเถิด วันนี้ข้าพเจ้าได้รับการเลี้ยงรับรองเป็นพิเศษแก่ท่านทั้งสอง เชิญตามข้าพเจ้าไปนั่งพักในห้องรับแขกในปราสาทเถิด ขอขอบคุณที่ให้เกียรติอย่างยิ่ง เราตามท่านยมบาลเข้าไปพักในปราสาทกันเถิด ท่านทั้งสองเชิญนั่งตามสบาย ไม่ต้องเกรงใจ การท่องนรกเพื่อแต่งหนังสือท่องมาจากขุมที่หนึ่งมาจนถึงขุมเหล่านี้นับได้ว่าแสนจะลำบากตรากตรำ ข้าพเจ้าจึงได้จัดเลี้ยงรับขวัญให้แก่ท่านทั้งสองขึ้นในวันนี้ ขอขอบคุณท่านเพ่งเต็งอ๊วงที่ได้กรุณาให้ความดูแลช่วยเหลือ นับว่าโชคดีมากที่ท่านได้ช่วยขจัดปัดเป่าฝุ่นละอองให้แก่เหล่าศิษย์อาจารย์ มิฉะนั้นแล้วดอกบัวของอาตมาช่อนี้คงจะเกาะเต็มไปด้วยขี้ฝุ่น ที่ไหนได้ ในดวงจิตของท่านอาจารย์นั้นสะอาดหมดจด เพียงแต่มีฝุ่นละอองจับเกาะตามร่างกายท่านเอง ดอกบัวเติบโตขึ้นมาจากเหรียญตม แต่ก็ไม่ได้แปดเปื้อนจากเหรียญตมนั้นเลย จิตใจเดิมของท่านนั้นผ่องแผ้วสูงส่ง เพียงแต่เท้าทั้งสองข้างที่เหยียบย่ำไปทั่วพิษ จึงต้องชำระล้างเสียบ้างเท่านั้นเอง ท่านทั้งสองไม่ต้องเกรงใจ ผลไม้ทิพย์บนโต๊ะเชิญเลือกรับประทานเองตามอัธยาศัยเถิด ศิษย์รักจงอย่าเกรงใจ โอกาสนี้หาได้ยากนักกินข้าวไปเถิด ขอบพระคุณมาก ผลไม้จานนี้คล้ายกับผลไม้ในเมืองมนุษย์ สีแดงจัด รสชาติเลิศเป็นพิเศษ หอมหวานน่ารับประทานยิ่งนัก ถูกแล้ว อันนี้คือองุ่นดำ เติบโตงอกงามขึ้นจากเทือกเขาคุนหลุน ได้รับการหล่อเลี้ยงจากดินฟ้าอากาศแห่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จึงออกสีเป็นสีดำ เป็นผลที่ล้ำเลิศวิเศษสุด เชิญรับประทานเต็มความสามารถเถิด เราจะรับประทานไปคุยไป จะมีปัญหาอะไรถามยมพบาลท่านได้เลย ขอรับกับผม ผมเรียนถามว่านามที่ท่านเรียกว่าเพ่งเต็งอ๊วง หรือเจ้าแห่งพาราดอนภาพนั้น เนื่องมาจากเหตุใดมิทราบครับ และจะต่างกับโลกมนุษย์ที่เรียกว่าเพ่งเต็งที่แปลว่าเสมอภาคบ้างไหมมิทราบ ที่ข้าพเจ้าขนานนามว่าเพ่งเต็งอ้วงนั่นก็คือว่า วิญญาณโทษที่โดนทำโทษมาจากขุมที่หนึ่งถึงขุมที่แปดนั้น ได้รับการลงทัณฑ์มากพอสมควรแก่โทษฐานแล้ว บรรดาที่ส่งมอบให้ขุมนี้นะเป็นพวกที่มีโทษหนักมาก ข้าพเจ้าจะให้การเสมอภาคแก่ทุกๆคน บรรดาที่มีโทษฐานเบากว่าก็จะส่งตรงไปยังจวนหลุนหวังแห่งขุมที่สิบ จัดการให้อย่างเสมอภาคเช่นเดียวกันเป็นการเติบโตโดยธรรมชาติ การที่ให้การเสมอภาคทั่วไปจึงเรียกว่าเป่งเต็งอ้วง ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ขอเรียนถามอีกว่าท่านยมบาลควบคุมคุกใดที่สำคัญมากที่สุด ขุมนี้คุมคุกสำคัญคือนรกใหญ่อาปี้ คือนรกโลกัน และนรกน้อยอีกสิบหกคุกเพื่อลงโทษพวกวิญญาณโทษหนัก มีคนถามว่า เมื่อตายลงแล้วตกลงในนรกสิบแปดชั้นนั้น หมายความว่าอะไร มนุษย์มักชอบพูดหยอกกันว่า ตายแล้วลงนรกสิบแปดชั้นไปดื่มกาแฟ นั่นคือหมายถึงนรกโลกัน ก็เพราะเหตุว่านรกอาปี้นั้นมีถึงสิบแปดชั้น ทะลุถึงใจกลางแห่งธรณี ในนั้นมืดมิดจนมองไม่เห็นนิ้วมือของตัวเอง มีโคลนเลนเต็มไปทุกหนทุกแห่ง ออกสีเป็นสีกาแฟ พวกวิญญาณโทษที่อยู่ในนั้น ดื่มมันเหมือนดื่มกาแฟ ท่านคิดจะลองสักแก้วหรือไม่ล่ะ ไม่เอาครับ ไม่เอา ข้าพเจ้าดื่มแต่น้ำชาก็พอแล้ว ไม่คิดที่จะดื่มชานอก คงจะดื่มไม่ไหวแน่ ท่านยังมัวเกรงใจอยู่ได้ เชิญรับประทานผลไม้ทิพย์เถิด ผักเย็นชนิดนี้คล้ายกับผักกิ้วจังทะ หรือว่าปางเก้าชั้นของเมืองมนุษย์ มีรสหอมอยู่บ้าง และทั้งหวานทั้งเย็นดีกว่าของเมืองมนุษย์ เป็นพืชอะไรไม่ทราบ ถูกต้อง อันนี้เรียกว่ากั้วจิ้งถะหรือปางเก้าชั้น เช่นเดียวกัน เป็นพืชพิเศษของขุมที่เก้านี่แหละ มีสรรพคุณทางบำรุงไตและกระดูก ทั้งบำรุงทุกส่วนของร่างกายอย่างวิเศษยิ่ง เมื่อท่านรับประทานเข้าไปแล้วจะเกิดประโยชน์ยิ่งนัก ฮ่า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  ขึ้นพระเจดีย์เก้าชั้นให้มาก ลงนรกสิบแปดชั้นให้น้อยคงจะดีนะ หากท่านทั้งสองไม่รังเกียจในการเลี้ยงรับรองอันย่อยๆของข้าพเจ้านี้ เมื่อทานเสียอิ่มแล้ว แต่ฝุ่นละอองยังจับเกาะเต็มกายอยู่ ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะพาท่านหยางเซินไปชำระล้างอย่างที่น้ำตกบาดาล ท่านจะว่าประการใด กระผมมีความหวั่นกลัวอยู่บ้าง เชิญท่านอาจารย์ไปพร้อมกับผมด้วยเถิดนะครับ เอาเถิดไปก็ไป ท่านทั้งสองจงตามข้าพเจ้ามา ขอขอบคุณท่านยมพบาลและเทวทูตทั้งหลาย ที่ไปเป็นเพื่อนด้วย หนทางก็สะอาดสดชื่นดี ในแดนนรกจะหาที่สะอาดเรียบร้อยเช่นนี้ได้น้อยมาก ถนนสายนี้ให้ใช้เฉพาะผู้บำเพ็ญธรรมเท่านั้นแหละ บรรดาเทพที่จะเดินทางไปแดนมนุษย์เพื่อรับการสืบต่อตำแหน่งเจ้าประจำศาล ล้วนต้องมาทำการชำระล้างที่นี่ เสร็จแล้วจึงสามารถไปรับการกราบไหว้บูชาจากชาวมนุษย์ วันนี้เป็นโชคของเจ้าที่ได้มายังที่นี่ ให้ได้ลิ้มรสจากสิ่งนี้เสียก่อน เจ้าจงมองดูเทพดาทั้งสามท่านเบื้องบนน่าสิ ที่มุ่งมายังทางนี้ พวกเขาล้วนได้รับการชะล้างและซึ่งฝุ่นละออง เพื่อจะรับเชื้อองค์การไปดำรงตำแหน่งเจ้าอย่างแดนมนุษย์ หน้าตาพวกเขายิ้มแย้มแจ่มใส รัศมีเปล่งปลั่งทั่วหน้าทั่วตา ท่านทั้งสองจงรีบเดินเถิด ข้างหน้ามีภูเขาสูงตระหง่านมากอยู่ลูกหนึ่ง บนนั้นมีต้นไม้เขียวชอุ่ม ลำน้ำที่ลาดลงมาจากภูผา มีลักษณะเหมือนน้ำตกค้ำฟ้า อากาศร้อนอบอู้เช่นนี้ได้อาบน้ำเย็นๆคงจะชื่นอกชื่นใจเป็นแน่แท้ ถึงน้ำตกบาดาลแล้วล่ะ จริงๆด้วย ข้างผาสูงมีตัวหนังสือสีทองเขียนไว้ว่า น้ำตกบาดาล มีลำน้ำเก้าสายลาดดิ่งลงสู่พื้นเบื้องล่าง ท่านหยางเซินเตรียมตัวชะล้างฝุ่นละอองได้แล้ว สั่งให้ทหารผู้สาการทั้งหลายให้หลบเลี่ยงเสีย ขอรับคำบัญชา ท่านหยางเซินท่านจงเดินเข้าไปใต้น้ำตก กำลังของน้ำตกแรงเหลือเกิน ข้าพเจ้ามิกล้าเข้าไป ขอเชิญท่านอาจารย์ไปกับผมด้วย ก็ดีเหมือนกัน สามปีแล้วข้าไม่ได้ชำระล้างร่างกายเลย ที่โอกาสนี้ชำระเสียสะอาดสักทีก็ดีเหมือนกัน เอาเอาไปกันเถิด เย็นมากจริงๆ โอ้ย เย็นจนลืมตาไม่ได้ รีบลืมตาเสียจะได้ล้างทรายในตาให้หมดสิ้น เอาเถิดครับ มันเย็นสดชื่นเสียจริงๆ แต่ว่าทั่วทั้งกายเปียกปอนไปหมด ทำอย่างใดดีเล่าครับ ไม่เป็นไรนะ รอสักครู่ฉันจะใช้พัดนี้โบกให้มันแห้งทันที รีบล้างที่ใต้เท้าด้วย ที่นั่นน้ำท่าไม่สามารถเข้าถึงสกปรกที่สุด ท่านอาจารย์จงอย่าว่าเสียดสีกับผมเลย ด้านที่ตาของมนุษย์มองไม่เห็นนั้น เป็นด้านที่สกปรกที่สุด เช่นใต้ฝ่าเท้า ใต้เตียง ใต้โต๊ะล้วนเป็นที่ลับ ถ้าไม่ทำการชำระล้างครั้งใหญ่ จะปล่อยให้มันเป็นหมักเป็นเลนอย่างนั้นหรือ และจะเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างไร ขอรับ ขอรับ ท่านอาจารย์พูดสมเหตุสมผลมาก เห็นจะพอแล้วล่ะ น้ำบาดาลชนิดนี้คือน้ำที่ขายออกจากปากมังกร ฝุ่นละอองจากโลกมนุษย์ เมื่อเจอมันเข้าจะสะอาดหมดจดลงทันที โดยไม่ต้องใช้สบู่ผงซักฟอก หรือยาชำระล้างแต่อย่างใด มวลมนุษย์ต้องรักษาจิตใจร่างกายให้สะอาด เมื่อตายลงแล้วจึงผ่านการตรวจสอบให้ผ่านไปได้ รีบออกมาได้แล้ว การชำระล้างเสร็จสิ้นลงแล้ว ท่านอาจารย์รีบโบกให้แห้งด้วยเถิด พัดของฉันเล่มนี้ดีกว่าเครื่องสลัดน้ำเสียอีก เสื้อผ้าแห้งแล้วจริงๆด้วย ทั้งใจกายรู้สึกสดชื่นยิ่งนัก ขอขอบคุณท่านอาจารย์และท่านยมพบาล หวังว่าท่านหยางเซินจงตั้งอกตั้งใจทำงานให้แก่เสียเองตึง จงมุมานะยิ่งยิ่งขึ้น ขอรับคำบัญชา ขอท่านยมพบาลจงประทานแสงแห่งความผ่องแผ้วให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เมฆสลายลงแสงปรากฏออกแล้ว แม้จะไม่ชำระล้างก็จะสะอาดหมดจดเอง เข้าใจไว้ด้วย เพราะเหตุว่าหมดเวลาลงแล้ว เราขอลาก่อนละ และไม่ขอส่งท่านยมพบาลกับปราสาทด้วย ไม่เป็นไรมิได้ สั่งให้ข้าราชการทั้งหลายตั้งแถวนมัสการส่งท่านอาจารย์ ข้าพเจ้ารับเกียรติที่ท่านได้ให้การเลี้ยงรับรอง และให้อาบน้ำบาดาลแห่งมังกร จะไม่ขอลืมตลอดชาติ ลาก่อนทุกๆท่าน ถึงสำนักเสียเหียงตึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าร่างดังเดิม